มาก็มา มากันหลาย สวัสดีครับครับผมพันจ่าเอกขุนแสงครับนายอำเภอรัตนบุรีครับวันนี้ พี่น้องเรานะครับชาวอำเภอรัตนบุรีนะครับก็มาให้กำลังใจนะครับทั้ง ฝ่ายปกครองทั้งท้องถิ่นแล้วก็ หน่วยราชการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนครับนะครับถึงแม้เรานะครับจะนะครับอยู่ไกลจากพื้นที่ที่มีข้อพิพาทก็ตามแต่เราก็ยังเป็นห่วงนะครับแล้วก็มีความหวังดีกับพี่น้องเรานะครับในการที่จะนะครับดำรงชีวิตหรือนะครับในการที่จะนะครับรักษานะครับที่มั่นของพวกเรานะครับวันนี้ก็ต้องมาให้กำลังใจนะครับเป็น พี่น้องนะครับชาวรัตนบุรีเรานะครับก็มาส่งนะครับกำลังใจและก็ความห่วงใยนะครับสู่พี่น้องชาวดงรักและก็หน่วยราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ครับ
วันนี้นำมีอะไรมามั่งครับ
ก็จะมีทั้งนะครับยางรถยนต์นะครับที่ใช้แล้วนะครับเพื่อที่จะมาใช้ในการทำ หลุมหลบภัยหรือว่าบังเกอร์ให้กับหน่วยทหารนะครับนอกนั้นก็มีพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของถ้าจำเป็นอื่นๆนะครับที่จะใช้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับของหน่วยทหารและก็ของพี่น้องนะครับท้องที่ที่อยู่ตามแนวชายแดนครับ
ท่านผอ.อาวุโสครับวันนี้ มา พื้นที่มาที่เนี่ยประมาณกี่อำเภอกี่ ที่ครับ
ครับวันนี้ ท่านเอกนันท์ศรีอินทร์นายอำเภอพนมรักษ์ครับได้มอบหมายให้ผมปวสนะครับ รับท่านนายอำเภอ มี 4-5 แห่งด้วยกันนะครับ ก็คือนายอำเภอรัตนบุรีนะครับนายอำเภอท่าตูมนะครับนายอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็จะมีของทีมงานของอำเภอเมืองบุรีรัมย์เข้ามาร่วมในการให้กำลังใจพี่น้องทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนอำเภอพนมรักษ์รวมถึงข้าราชการฝ่ายปกครองที่อยู่ที่ทำการปกครองอำเภอพนมรักษ์นะครับให้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ของที่วันนี้นะเราจะมีการแบ่งออกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แบ่งเป็นสองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือทางอำเภอนะครับเจตนารมณ์ที่จะให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ไปปรับปรุงเรื่องของ หลุมหลบภัยนะส่วนบุคคลรวมถึงหลุมภัยของหมู่บ้านนะครับส่วนหนึ่งส่วนที่สองคือจุดที่เป็นจุด ของทหารซึ่งเป็นพื้นที่ ความมั่นคงและก็พื้นที่ปกปิดซึ่งการนำเข้าไปก็จะต้องมีคนพาเข้าไปครับ
ครับผม
เอาของท่านกำนันผมว่าเอาไปที่มีอีกคันไหม ให้กับยาเอาไป3 คันให้เขาไป3 คันเลยเพราะว่าตอนนี้เขาได้บังเกอร์ใหม่เขาได้บังเกอร์ใหม่แล้วทีนี้เขาต้องการยางเขาก็ว่าเขาจะทำกำแพงแล้ววันนี้เขาบอกเขา เทซีเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับเขามีโครงเหล็กแล้วแต่เขายังขาดยางที่จะไปทำบังเกอร์เนาะไปหนึ่ง
นี่ครับ
ให้ทั่วถึงกันนิดนึงนะครับ น้ำใจที่พี่น้องเรารวมๆกันมาก็คืออยากให้มันทั่วถึงนิดนึงกลัวว่าเวลาไป แต่บางฐานบางอะไรก็บอกว่าโอ้ไปลงแต่ฐานนั่นนอกเงี้ยออกเนาะแบ่งกันนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าฐานนี้ก็เป็นตัวแทนรับไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็กระจายไปเนาะ นั่นแหละว่าแวะเข้ามานะครับเนี่ย ช่วยกัน อยากให้ น้ำใจของนะครับพี่น้องชาวรัตนบุรี วันนี้เรามาให้กำลังใจ ก็เห็นป้ายกับเบิ้ง เอาน้อยๆก็ได้เนาะ เออนะ วันนี้นะครับพี่น้องเราชาวรัตนบุรีนะครับก็มาส่งนะครับกำลังใจและความห่วงใยนะครับให้กับพี่น้องนะครับทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับตามแนวชายแดนครับ
ดิฉันนางคำสาธนกิติยาธัญกิติชัยในนามของชาวอำเภอรัตนบุรีทุกท่านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่แนวหน้านะคะ
นี่พามาบอกเอา ใครพามา
อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ชาวอำเภอรัตนบุรีได้มอบให้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ผู้ที่อยู่แนวหน้าค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ